ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานเจียวคาซอยผมออฟเป็นนี้ครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในซอยจอมทอง 14 นะครับ เขตจอมทองนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ดับเพลิง จอมทองนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางบอน และหน่วยอาสากู้ชีพกู้ภัยต่างๆครับต่างฝ่ายต่างช่วยกันระดมฉีดน้ำนะครับ เบื้องต้นนะครับ บ้านก็เป็นตึกแถวนะครับสามชั้นเพลิงได้ลุกไหม้จากอาอาคาร ชั้นสามนะครับ ที่ไหม้จากด้านบนซึ่งเป็นห้องนอนนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้ นำ น้ำระดมฉีดหลายหัวฉีดนะครับ ตอนนี้เพลิงก็ได้สงบลงนะครับ ก็ไม่ได้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงหรือชั้นสองเพลิงได้ลุกไหม้จากชั้นสามอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ดับเพลิงแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เขตหรือทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจต่างๆ ก็ต่างฝ่ายต่างช่วยกันตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับ เบื้องต้นนี้คาดว่า เป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนก็จะ ทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะครับ มันเป็นห้องนอนนะพี่
อ่า
แล้วแล้วนี่เขาประกอบอะไรทำเกี่ยวอาชีพอะไรพี่
เออยังไม่แน่ใจว่าพอดี เขาเก็บของไว้นะข้างล่างข้างล่าง
อ๋อเป็นคล้ายๆกุดังเก็บของ
แม่ข้างบนเป็นที่พักอาศัยด้วย
อ๋อข้างบนนี่ที่พักอาศัย แล้วพี่ใช้เวลาหลังมากน้อยแค่ไหนครับพี่
เมื่อมามาถึงนี่ห้านาทีฉีดขึ้นไปใช้มอเตอร์ไซค์ดับเพลิงขึ้นไปฉีดแป๊บเดียวก็ดับ
อ๋อแป๊บเดียวก็ดับ
เพราะไหม้อยู่ที่ เก้าอี้
มันมันไหม้มาจากไหนอะไรอะพี่
อาจจะไปมันมีพัดลมอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ก็เลยทำให้
อ๋อคาดว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะพี่นะ ครับขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะครับที่ช่วยกันระดมฉีดน้ำในครั้งนี้นะครับ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ